ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมคลิปอยู่ ก็คลิปนี้มาดูกันนะครับว่าการดึงการดูแร่ทองในหินหรือการดึงแร่ทองคำออกมาจากหินทำกันยังไงนะครับ ก่อนอื่น ก็ต้องยินดีกับน้องๆนะครับที่เจอกับแร่ทองคำบอกกันตรงนี้คุยกันตรงนี้นะครับว่ามันหายาก ทองคำในหินนี่มีหลากหลายแต่มันมีน้อย กว่าจะเจอหินที่มีทองคำที่คุ้มทุนกับการดึงออกมา ยากพอสมควรนะครับ น้องๆหลายๆคนเลยคิดว่าการตกตะกอนทองการดึงทองยากไม่ครับ การหาแร่ทองคำยากที่สุดครับ การดูยังไง ก็ดูสี ก็เป็นสีทองครับ มีทั้งเป็นเม็ด มีทั้งเป็นเคลือบหินอยู่หรือมองกับสายตาไม่เห็น เพราะว่าบางทีหินชนิดต่างๆสามารถที่จะกลบสีของทองคำได้ และแร่ทองคำที่เราเจอในหินที่เรามาทำนี่มันเป็นแร่ชนิดปฐมภูมิ หรือว่าเป็นแอมไซด์ของทอง แค่เป็นแอมไซด์หรือเป็นโมเลกุลเล็กๆที่อยู่ในหินแค่นั้นนะครับ ไม่ใช่ทองคำที่เป็นปฐมภูมิ หลายท่านคิดว่าทำไมไม่เอาไปหลอมเลย เพราะว่าเราหลอมไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแร่ที่ยังเป็นแอมไซด์ของทองอยู่ เราต้องเอามาละลายกับกรดออกมาจากหิน แล้วตกตะกอนนั่นคือวิธีการนะครับ วิธีการที่จะดึงแร่ทองคำออกมาจากหิน ขั้นตอนแรกที่ทำกันง่าย ๆ ก็คือเอาหินนั้นมาเผาครับ แล้วก็ไปจุ่มน้ำจะทำให้หินนิ่ม ประหยัดในการตำเพราะเราต้องตำให้ละเอียดละเอียดเท่าอะไรก็ได้ที่จะทำได้นะครับ คือเอาอย่างนั้นเลยว่าละเอียดเหมือนกับแป้งนะครับ มันจึงจะสำเร็จในการดึงทองออกมา ครับนี่แร่ทองที่มีหินที่มีแร่ทองนะครับของน้องๆที่ส่งมา เขาไม่บอกนะครับว่าเอามาจากที่ไหนอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าน้องๆให้บอกก็บอกครับน้องเขาไม่ต้องการให้บอกก็ส่วนมากเขาไม่ให้บอกครับ ถ้าใครเจอเห็นลักษณะแบบนี้ ถือว่าโชคดีครับ เหมือนน้องคนนี้เขาโชคดีก็ยินดีด้วย นะครับ และตอนนี้ก็ของน้องๆหลายท่านที่กำลังส่งมานะครับกำลังทำทยอยอยู่ มันหนาแน่นเหลือเกินที่ส่งมามากๆก็ทยอยทำกันไปนะครับ ที่ สงสัยว่ามีก็ดึงมาทำแล้วก็ถ้าของใครมีไม่ต้องห่วงครับผมโทรไปบอกแน่ ขั้นตอน ก็คือการเผาแบบนี้ครับ ระวังมันจะปะทุด้วยนะครับถ้าเป็นหินที่มีความหนาแน่นสูงมันจะปะทุ เผาให้แดงกันนะครับแล้วก็ไปจุ่มน้ำมันจะทำให้นิ่ม แล้วก็ตำง่ายปลดง่าย และกำจัดแร่ต่างๆในหินออกเช่นถ้ามีแร่เหล็ก แร่เหล็กนี่ง่ายเลยก็เอา ตามให้ละเอียดแล้วก็เอาแม่เหล็กวน แม่เหล็กสามารถจะดึงดูดแร่เหล็กออกมาได้หมดเลย การทำไม่ตายตัวนะครับหินเพราะว่าแต่ละหินมันก็ไม่เหมือนกัน มันแบบเดียวกับในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั่นแหละ ถ้ามีแร่อื่นมากเราน่าจะกำจัดแร่อื่นออกไปก่อน เพราะง่ายต่อการดึงเขาออกมา อย่างเช่นถ้ามีแร่ที่เป็นหินปูน เราก็ใช้ไฮโดรลิก กัดก่อนเพื่อทำลายหินปูน ให้มันหมดไป หินเหล็กหินปูนให้หมดไปแล้วก็ ง่ายต่อการดึงแร่ทองคำออกมา การดึงแร่ทองคำก็คือการใช้ AR ใช้กรดผสมกันแล้วก็สามารถละลายทองคำในหินออกมาได้ นะครับถ้ามีแร่เหล็กก็ นำแม่เหล็กลงไปวนอย่างนี้ครับมันจะติดขึ้นมาหมด ส่วนมากทองคำ จะอยู่กับแร่เหล็กนะครับแร่เหล็กแร่เงินแร่ทองแดงพวกนี้ นี่ของน้องที่ส่งมาจาก ลพบุรีนะครับ มีแร่เหล็ก ที่มีใช้แล้วก็ไม่มีใช้ แล้วก็ไพไลท์ได้ทำมีน้อยครับ ครับเมื่อเรานำมาป่นให้ละเอียดแล้วก็มา ตั้งบนเตาไฟให้มันร้อนครับ น้องก็ถามเหมือนกันว่าทำไมมาตั้งอีก ครับก็อย่างน้อยๆก็เพิ่มความร้อนให้กับ ทองคำที่อยู่ในหินเพื่อเพิ่มโมเลกุลให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ทำลาย พวก หินที่มันเป็นหินปูนหรือว่าเป็นหินดิน ได้เผาไหม้ไปเป็นเถ้าถ่านไป แต่ถ้าแร่ที่มีทองคำสังเกตดูครับ เผายังไงมันก็สีมันไม่ตกไม่ดำ ยิ่งเผายิ่งเหลืองครับ ขนาดเป็นแอนไซม์ก็เหลืองครับ ในขั้นตอนแรกผมก็ ใช้ไฮโดรคลอริกนะครับ ต้มเพื่อล้าง เพื่อกำจัดสนิมเหล็กแล้วก็ หินปูนออกไป2 เที่ยว3 เที่ยวนะครับ แล้วแต่หินนะถ้าว่าเที่ยวเดียวมันสะอาดก็พอ ก็เติมมาพวก กรดซัลฟูริกไปนิดหน่อยเพื่อมันทำงานได้ดีขึ้น สำหรับหินชุดนี้นะครับผมใช้กรดไฮโดรคลอริก ล้าง ตามน้ำไม่ล้างเลย ไปใช้กรดล้างเลย ก็3 เที่ยวนะครับล้างถึง3 เที่ยวเพราะว่ามี สนิมเหล็กและหินปูนเยอะ 3 เที่ยวสะอาดแล้วก็ AR ครับ เดี๋ยวตอน AR ตอนตกตะกอน ไปดูกันนะครับเป็นเคสที่ ผมไม่เคยเจอเหมือนกัน หลายท่านก็คงจะเจออย่างนี้แล้วก็แก้ปัญหาไม่ได้ ผมคิดว่านะครับ เดี๋ยวได้ไปดูกันตอนที่มัน ตกตะกอนแล้วก็มันเป็นยังไง รอดูนะครับ ครับก็คือหลังจากที่เรา AR เสร็จก็มีการกรองก็มีอยู่ หลายๆวิธีครับคือใช้กระดาษกรองแล้วก็ใช้เครื่องกรอง นี่ก็ลักษณะของเครื่องกรองอยู่ลักษณะอย่างนี้ครับ เป็นเครื่องกรองสูญญากาศเพื่อการใช้ปั๊ม ดึงออกมาอย่างนี้มาก็เร็วดีครับ แต่ก็ต้องลงทุน ยังไงแค่กระดาษกรองก็โอเคแล้วครับ เห็นไหมครับปั๊มพอเปิดปั๊มก็ลงมาแป๊บเดียวเสร็จเลย นี่คือการใช้ปั๊มสุญญากาศในการกรอง แล้วกรองผ่านกระดาษกรองนะครับ แล้วก็ นำมาตกตะกอน โดยใช้ โซเดียมไบซัลไฟต์นะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่า SMB นี่ครับคือการทดลองว่ามีทองมีแร่ทองหรือไม่ ทำน้ำยาสารเคมีไว้ทดสอบ ถ้าไม่มีส่วนนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะยากในการทำงานดึง แร่ทองออกมาจากหินนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าสีอย่างนี้ถือว่ามีแร่ทองนะครับ อย่างนี้ต้องตกตะกอนให้ได้นะครับ ทำไม่ได้ก็ ถือว่ายัง ทำแร่ที่ไม่สามารถจะดึงแร่ทองได้นะครับ ตกตะกอนไม่ได้ ถือว่ามีทองคำแล้ว ยังไงมันต้องตกตะกอน มาดูกันนะครับ ขั้นแรกก็ใช้ยูเรียนะครับ เพื่อไล่กรดไนตริก ใช้เท่าไหร่ใช้ขนาดไหนผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน อยู่ที่ ว่าเรามั่นใจว่า กรดไนตริกหมดไปนะครับ แล้วก็ใส่ โซเดียมไบซัลไฟต์ลงไปนะครับ เพื่อให้ แร่ทองคำตกตะกอนลงมานะครับ เคยเจอไหมครับปัญหาอย่างนี้ ใส่ลงไปแล้วก็ใสเลย เคยเจอไหมครับ ถ้าลักษณะอย่างนี้บางคนผมว่าต้องทิ้งกันนะครับ เพราะมันตกตะกอนไม่ได้ เห็นไหมครับ ใส่ไปอีกก็ ยังใสอยู่ แต่เมื่อเรามีน้ำยาทดสอบ มีสารเคมีทดสอบทอง น้ำทอง เราก็ตักมาทดสอบได้ ว่ามันมีทองหรือเปล่า ใช่ไหมครับ ผมว่าหลายท่านอาจจะทิ้งไปแล้วครับ ถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าตกตะกอนไม่ได้ไม่มีทองนะครับ แต่มันมีนะครับ เพราะเมื่อกี้เราเทสแล้วว่ามีทอง ใส่ไปอีกดูนะครับ ก็ ไม่คล้ำไม่ดำนะครับ ใสเลยครับ คือสรุปง่ายๆว่าเรารีบเกินไป ที่จริงแล้วเราสักพักหนึ่งมันก็คล้ำแล้วแหละ แต่เรารีบเกินไปรีบเกินไป พอรีบใส่เข้าไป ใส่ลงไปมันก็ใส ใส่ลงไปมันก็ใส ถ้ารอสักแป๊บมันก็คล้ำแล้ว อย่าใจร้อนนะครับ ถ้ามัน เป็นลักษณะนี้ตั้งไว้สักชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดู แล้วก็เพิ่มเติมใส่ใหม่ถ้ามันไม่คล้ำ ให้ผมตั้งไว้ ประมาณ 30 นาทีครับ จะเห็นว่าสีเริ่มคล้ำๆขึ้นมา แต่ถ้ายังไงเรามีน้ำยาทดสอบ ตักขึ้นมาทดสอบเลยว่ามันมีทอง นำสารเคมีหยดลงไปเลย มันต้องดำ เพราะเราอยากตกตะกอนไม่ได้ ถึงสีขาวอย่างนี้มันก็มีทองนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มี เห็นไหมครับ มันเริ่มจะคล้ำๆนั่นแหละ เราใจร้อนเกินไป เห็นไหมครับ ใส่ไปก็ ยังไม่คล้ำเท่าไหร่ แต่จริงๆถ้าไว้สักพักมันก็คล้ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็คล้ำนั่นแหละ ถ้าเป็นลักษณะนี้เราตักน้ำขึ้นมาเทสเลยครับ ว่ามีทองหรือเปล่า นำสารเคมีที่เราทำไว้หยดไปเลย ถ้ามันไม่มีสีคล้ำสีดำก็เอาทิ้งไป ไม่มีทอง แต่ยังไงเราเทสครั้งแรกแล้วว่ามันมียังไงมันก็ต้องมี มีไม่มีตกตะกอนไม่ได้ก็ทิ้งไม่ได้ครับเพราะมีทอง เห็นไหมครับที่จริงเราใส่ไปมันคล้ำนั่นแหละแต่เราใจร้อนเกินไป บางทีมีแร่ทองคำไม่มากมันก็ ค่อยๆคล้ำ ถ้าน้ำคล้ำเป็นสีดำนี่ก็คือถือว่า สามารถ ที่จะตกตะกอนได้แล้วพอแล้ว ควรยังไงมันก็ไม่คล้ำหน่อยนะครับ จำเป็นต้องตักขึ้นมาทดสอบ เพราะยังไงมันไม่คล้ำแล้วก็มาหยดดูนะครับว่ามันจะ มีแร่หรือเปล่า ในน้ำยาที่เราทำไว้ตัวนี้สำคัญครับถ้าไม่มีน้ำยาตัวนี้ผมรับรองว่า ทำยากครับ ไม่สามารถที่จะทำได้กับการดึงแร่ หนึ่งหยดครับ เห็นไหมครับ มี ถือว่ามีครับ ยังตกตะกอนไม่ได้ เห็นไหมครับ อย่างนี้ไม่ยากเลย เพิ่มมาอีกหน่อยผมว่าน่าจะคล้ำแล้ว แข่งกล้องเลยนะ แข่งกล้องให้ดู เห็นไหมครับ มันค้ำแล้วแต่มันติดแอบพิกเกอร์ด้านข้างๆ เห็นไหมครับ นะครับตั้งไว้ มันก็ค้ำเองที่จริงเห็นไหมครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมเผาทองให้ดูเลยนะครับน้องๆว่า เอาตั้งแต่ตกตะกอนแล้วก็ เอาไปเผาเลยนะครับพอดีผมมีอยู่เคสนี้ด้วยแล้วก็ ของเก่ามีหน่อยน่าจะเผาได้ สัก 2 3 .2 .4 .4 น่าจะได้ .4 นะครับ ครึ่งกรัมครับ ถ้าน้อยไม่ถึง 0.12 นี่ไม่สมควรนะครับเห็นไหมครับนี่ ที่กองในกระดาษแต่คราวนี้ในพิกเกอร์นะครับ ก็ ถ้าอย่างนี้ก็สามารถที่จะเผาได้ประมาณสัก 0.4 ครึ่งกรัมน่าจะได้ผมว่า ก็นำมา ผสมกับโบแรกซ์นะครับ แล้วก็ใช้ไฟ เผา ที่ความร้อน1,000 กว่าองศาก็มันละลายแล้วมันละลายง่ายนะครับทองคำ นะครับตักขึ้นมาเอาโบแรกซ์ใส่ไปผสมแล้วก็ เอามาใส่ในเบ้าแล้วก็ เผาเลยครับ ขั้นตอนที่ยากก็คือ มันจะกระจัดกระจายเราจำเป็นต้อง ใช้ ตะแคงกลิ้งไปกลิ้งมาให้มันทองมันรวมกันเพราะมันน้อยครับเห็นไหมครับ มันอยู่3หย่อม4หย่อมอยู่ ไปหาครีมนะครับ ครีมก็สั้นปัญหาเลย ร้อนมือ ทำยากเลย ต้องหาครีมที่มันใหญ่ๆนะ ครีมมันเล็กมันร้อนมือ แข็งไม่ได้ ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็ โทรมาพูดคุยกันแล้วก็ยินดีกับ น้องๆที่ สำเร็จในการ ดึงแร่แล้วก็เจอแร่ถือว่าเป็นคนที่โชคดีครับ อย่างไรแล้วหินที่มีทองคำมันหายากนะครับ อย่า พยายามที่จะโดนหลอกนะครับหลายๆท่านก็โดนหลอก เอาหินที่มีทองมาขายไม่มีทองมาขายกัน มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับยังไงผมก็ไม่รับซื้อนะครับ เพราะ เจอหลายเคสแล้วว่า ไม่มีแร่นะครับ ยังไงก็ไม่ซื้อนะครับ แล้วผมก็ไม่มีขายนะครับ เชื่อผมนะครับว่าถ้ามีแร่ก็ไม่ค่อยขายแล้ว เขาทำเองไม่ดีอ่ะ ยังไงก็ระวังด้วยครับ การหลอกลวงการ ทำ ลงทุนอะไรต่างๆนะครับ ยังไงก็ระมัดระวังอย่าโลภ อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ถือว่ามันหายาก มันไม่ง่าย ถ้าเจอก็เราโชคดี แล้วก็ ถ้าเจอแล้วเราสามารถที่จะละลายทองคำออกมาจากหินได้ แค่นี้ก็เป็นพอ นะครับ นะครับก็คือ ได้แล้วครับทอง จากหินของน้องก็ยินดีด้วยครับ ชุดนี้ถือว่า หินธรรมชาติที่น้องเขาเจอก็ถือว่า ไม่ยาก สามารถที่จะทำได้ ในอนาคตน่าจะมีเงินใช้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม แล้วก็เป็นกำลังใจ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ
Sorry ass DJ.